สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับผมแอตโตกลับมากับคลิปเล่ากันอีกแล้ววันนี้ ซึ่ง แน่นอนเรากำลังหาเรื่องที่จะเล่าอยู่ครับ แล้วเราก็ ปิ๊งเรื่องหนึ่งขึ้นมาที่แบบเออ เหมือนเราเคยพูดนะ แต่เราเหมือนพูดในไลฟ์หรืออะไรอย่างนี้ ซึ่ง เราไม่ได้พูดแบบเต็มปากเต็มคำกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ มันทำให้เออเราทำคลิปคุยเรื่องนี้ดีกว่า แล้วก็ต้องยอมรับว่าภาคนั้นมันจบไปแล้วนะครับ มันก็เลย แบบเออ มันก็เป็นเรื่องที่แบบมาพูดแล้วแหละนะครับ ต้องบอกว่าหลักๆก็คือเรื่องของ เป็นวิบากกรรมก็ได้ หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ของภาค V นะครับ ต้องบอกว่าณ Vanguard ปัจจุบันเนี้ยถ้ามีจุดเปลี่ยนใหญ่ๆว่ามี turning point ครั้งใหญ่ๆของ Vanguard จะมีอยู่ประมาณสาม สองครั้ง แล้วก็เป็นทำให้ถูกแบ่งออกเป็นสามชุดหลักๆ ก็คือจะมี Vanguard ตั้งแต่ชุดหนึ่งจนถึงจบ จี แซด มั้งถ้าจำไม่ผิดจะเป็นหนึ่งชุดนะครับจำชื่อภาคไม่ได้นะจำผิดขออภัย แล้วก็จะเป็นภาค V ก็คือ V ทั้งหมดอีกหนึ่งชุด ก็จะแล้วก็จะเป็นภาค D ที่ณปัจจุบันตรงเนี้ยเราอยู่ในภาค D กันอยู่ ซึ่ง ตรงที่ มีประเด็นในการพูดคุยหรือมีประเด็นในการเล่นมากที่สุดน่าจะเป็นตอนภาค V และมีอะไรหลายอย่างเองที่พอโตะมองย้อนกลับไปในยุคนั้นก็ น่าจะดูแอบ มีปัญหาหรือมีอะไรจริงๆนั่นแหละนะครับ พูดกันก่อนว่าหลังจากที่จบภาค G เนี่ย คนก็เริ่มจะ มีกระแสว่าจะเอายังไงกับภาค G ต่อนะตอนนั้นที่หลังจาก G เซออก ก็มีการบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเป็น Vanguard ภาคใหม่นะ มีการหลุด artwork ออกมาเป็นตัวละครใหม่กันเลยจำรูป คือจำได้ว่ามันมีการหลุดแต่จำรูปจำอะไรไม่ได้แหละตอนนั้น แล้วก็บอกอย่างงู้นอย่างนี้วิธีการเล่นจะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ออกมา แต่กลับไปกลับมาครับสุดท้ายการออกมาตอนนั้นเนี่ย มันกลายเป็นภาค รีจักรวาลกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของซีซั่นที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ออกมาพร้อมลูกเล่นอ่า Imaginary Gift ออกมาแทน ทีนี้ เอาว่าณตอนนั้นเนี่ย ระหว่างก่อนที่หลังจากที่บล็อกศูนย์อ่า จี ซี บี ศูนย์เจ็ดเนี่ยที่เป็นเงือกออกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการตัดจบชุด แล้วก็จะเป็นการที่รอภาค V ออกเลย มันมีปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นอ่ะ ญี่ปุ่นเขาจะรู้เขายังยังไม่รู้ถูกป่ะ ว่าของมันจะออกหรือมันจะยังไม่ออก หรือจะอะไรจะออก เขาจะรู้แล้วเขาก็ต้องซื้อซื้อของใหม่เลย แต่ของไทยมันดันรู้ระดับหนึ่งอยู่แล้วว่า โอเค พอชุด จี บี ดี สิบสี่ หมด มันจะไม่มีอะไรออกแล้วนะ มันจะถูกเปลี่ยนภาค แล้วก็พอชุดเงือกนี่ก็คือถือว่าเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะ มันก็เลยทำให้คนแบบ อืม กูจะไป V ดีไหมวะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรทำให้คนคิดอย่างนั้นเพราะว่า ด้วยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาภาคใหม่มันเข้ามาและคุณห้ามใช้ของเก่าเลยอ่ะ มันคือลูกเล่นที่มันติดคอมากเพราะว่า คุณเคยเล่นท่าใหญ่มาก่อนแต่คุณกลับไปเล่นท่าเล็กๆเหมือนเดิมหรือว่าท่าที่ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนเดิม มันมันติดคอมันแบบเอ้ยแม่งจะทำนู่นก็ไม่ได้จะทำนี่ทำนั่นอะไรก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันเลยก็เลยทำให้แบบเออมันอาจจะแบบดีไม่เท่าภาคเก่าต้องพูดอย่างนั้นดีไม่เท่าภาคเก่าในระดับหนึ่งในช่วงแรกๆที่เป็นแบบคนชอบความยิ่งใหญ่ของ skill เขาจะไม่ชอบกันเพราะว่า skill มันโดนลดฮวบลงมาเยอะมาก แล้วก็เรื่องต่อมาคือเขาก็พอรู้แล้วแหละว่าแนวทางของ V มันเป็นยังไงในบ้านเรานะ มันก็เลยทำให้ V แบบเออเขาก็แบบเออแม่งกลับไป unit เดิมความสามารถแม่งก็ไก่ไก่เดิมอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรนะครับและรวมไปถึงถ้าใครยังจำกันได้ตอนนั้นเนี่ยในบ้านเรานะเอาแค่ในบ้านเราหลังจากจบบล็อกเงือกบล็อกเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดเขาทิ้งเวลาไว้สี่เดือน ซึ่ง พูดตรงๆเลยก็ ไม่รู้ทิ้งทำไมแต่จากที่ค่อนข้างจะเข้าใจได้ก็คือประมาณว่าเขาจะตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงกลางปีมันประมาณช่วงเดือนหกมั้งที่บล็อกเงือกออกเดือนห้าหรือเดือนหกเนี่ย เขาทิ้งไปสี่เดือนเพราะว่า เขาจะรอให้บล็อก เนี้ยออกมาพร้อมกับงานใหญ่เป็นงานเปิดตัว ของเขา อันนั้นน่ะต้องยอมรับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาอาจจะวาง schedule ไม่ดีเองทำให้แบบมันเป็นแบบ เป็นเป็นแบบช่วงเวลาช่วงว่างถึงต้องสี่เดือนแต่ออกแค่กล่องแบบรีของเก่าเงี้ยเอาจริงๆครับมันไม่ควรทำอย่างนั้นตั้งแต่แรกเพราะว่ามันทำให้แบบ มัน ความต่อเนื่องในของ player อ่ะในการต่อซื้ออ่ะมันน้อยและทีนี้ออกมาจำได้เลยว่าชุด V บ้านเรามันออกมาในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันออกมาช่วงปลายปลายปีแล้วออกมาชุดหนึ่ง บี ที หนึ่ง บี ที สอง แล้วก็ไอ้ ที ดี ที ดี หนึ่ง ที ดี สอง แล้วก็เป็น บี ที หนึ่ง แล้วก็ ชุดอะไรก็ว่าไป ทีนี้ หลายๆคนน่าจะจำกันได้ว่าพอเข้าในช่วง ต้นปีหรือปลายปีตั้งแต่ สองพันยี่สิบ เนี่ย สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ย มันก็เลยเริ่มมีเรื่องของโควิดเข้ามาแล้ว เรื่องข่าวโควิดเข้ามาจนลากไป ถึง Vanguard เนี่ยจำได้ว่าออกมาเนี่ย ถึงชุด บี ที สอง อ่ะมี อี บี หนึ่ง อี บี สอง บี ที สอง เสร็จปุ๊บ มัน มันเริ่มเงียบลงเพราะว่าโดนล็อกดาวน์ครับ เพราะว่าโดนล็อกดาวน์มันทำให้เงียบลงจำได้เลยว่า อี ที ดี สองตัวเนี้ย ที ดี ห้า ที ดี หก เนี่ยเรียกว่าแบบออกตอนล็อกดาวน์เลยเพราะโตต้องไปขนไอ้ชุดเนี้ยมาเก็บนะครับคือตอนนั้นเนี่ย มันออกมาใน timing ที่แบบค่อนข้างแย่ในเรื่องที่ว่ามันโดนดันไประดับหนึ่งและดันมาออกว่ามาออกไปแป๊บหนึ่งแต่ปุ๊บ มันโดนโควิดเข้าพอดีและโควิดกินเวลาไปสองปีครับ พอกินเวลาไปสองปีเสร็จปุ๊บอะ เราจะมาหลุดโควิดแล้วจะมาเล่นกันได้จริงๆอะ แม่งล่อไปเกือบมหาดาราแล้ว คือแม่งล่อไปเกือบมหาดาราเสร็จปุ๊บมันทำให้แบบ ความต่อเนื่องของคนเล่นน่ะเออคือแบบอยู่บ้านกูก็เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วกูแบบโผล่มาทีนึงกูก็ไม่ได้ไม่แทบ แทบจะแบบไม่ได้อะไรแล้วอ่ะเออจากเล่น Shadow ต้องเก็บตั้งแต่ บี ที สอง Phantom อย่างเงี้ยกว่ากูจะรอออกแม่งโผล่มา ตอนนั้นไม่ได้เก็บติดโควิดพอออกมาอีกทีนึงกูเจอมอเดต Phantom แล้ว และกูก็เล่นไม่ได้เพราะของหาไม่ได้ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆ และทำให้หลายคนอ่ะไม่ค่อยได้อยากเล่นกันและพอกลับมาพูดถึงเรื่องลูกเล่นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งของภาคเนี้ยคือ Imaginary Gift ที่ออกมาใหม่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมก็ทำเบสพลังไม่เท่ากัน เดี๋ยวหมื่นสองเดี๋ยวหมื่นสามไม่พอแล้วก็ไอตัวที่เป็นหมื่นสามเสือกเก่งชิบหายเลยเหยียบฟอส ฟอสหนึ่งมีคีฟอสไอฟอสหนึ่งมีพลังฟอสสองมีคีอย่างเงี้ย Accel ก็ไม่ไหวเอาจริงๆ Accel ก็ไม่ไหวคือถามว่ามันมี clan ที่พอสู้กันได้ไหมมีแต่มันมีน้อยเกินไปที่จะมาเล่นกันอย่างนั้นมันทำให้แบบ เล่นยากต้องพูดว่าเล่นยากแล้วกันมันเลยกลายเป็นแบบว่าเออแบบ พอมันหายไปอ่ะมันโดนเหมือน time warp ไปช่วงหนึ่งแล้วมันโผล่มาอีกทีหนึ่งอ่ะในประมาณบล็อกห้าบล็อกหกอะไรพวกนี้ว่าบล็อกห้าบล็อกหกบล็อกแบบบล็อกเจ็ดอะไรพวกเนี้ยมันเหมือนช้าเกินไปแล้ว ที่คนจะเริ่มสนใจในภาคนั้นแล้วก็ของหลายๆอย่างอย่างที่บอกมันหาไม่ได้มันหาไม่ได้เสร็จปุ๊บคนก็เริ่มแบบกูจะเริ่มกูจะเริ่มยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงหนึ่งเลยที่ มันออกของเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ของเก่าเยอะเพราะว่ามันสายอ่ะมันค่อนข้างคนคนรู้อยู่แล้วว่าสายเนี่ยมันมากับสายนี้คือประมาณว่าคุณอยากเล่น ตัวของแกนสล็อตอย่างเงี้ย แกนสล็อตมันอยู่ในสาย Blaster อ่ะคนมันรู้อยู่แล้วเว้ยหรือว่าคอฟอสออกกอรี่เมลตอมอ่ะมันก็อยู่ในเมลตอมเพราะอะไรมันอ้างอิงจาก unit เก่าซะเยอะ ซึ่งพอมันอ้างอิงจาก unit เก่าอ่ะคุณต้องไปหาของเก่าให้ได้แล้วมันไม่มีของเก่าให้หาเพราะตอนนั้นมันก็นานมากแล้วและกว่าจะหลุดโควิดอย่างเงี้ยมันล่อเวลาไปเกือบสองปีเงี้ยซึ่งมันช้าเกินไปแล้วครับมันช้าแบบช้ามากๆเกินไปที่จะแบบ เป็น timing ในการออกของละทำให้ภาคเนี้ยสุดท้ายอ่ะคนก็เลยมองว่า เฮ้ย ไม่เล่นดีกว่าไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าสุดท้ายคนก็มองแบบ เล่นไปภาคนี้มันมันไม่มันไม่ได้อะไรขึ้นมาอะไรประมาณนี้แล้วก็ มันอิงของเก่าเยอะมากครับลูกเล่นอะไรต่างๆคือแรกๆอ่ะลูกเล่นมันก็ดีแต่พอไปหลังๆอ่ะเราจะเห็นได้ว่าลูกเล่นในความเหลื่อมล้ำระหว่างพลังหมื่นสองหมื่นสามมันเยอะ มันเยอะระดับหนึ่งต่อให้แบบโอ้นี่ไงหมื่นสองได้ช่องเพิ่มหมื่นสองได้ พี จี ขึ้นมือใช่มันได้จริงๆแต่ว่า การต่อ boost หรือการอะไรอย่างเงี้ยมันสู้กันยากมันสู้กันยากมากๆนะครับแล้วก็ ออกมาเป็น clan ตอนนั้นเนี่ยก็มีปัญหาเพราะว่าการออกเป็น clan เขาคือเขาออกมารอยอนอย่างรอยอนพาราดินนะ ที ดี บี ที หนึ่ง ทีนี้พี่แกก็เล่นหายไปเลยนะครับไม่รวมพวกบล็อกพิเศษนะหายไปพี่แกออกมาอีกทีอะไร นู่น นะครับ บี ที บี ที ศูนย์สาม และระหว่าง บี ที หนึ่งกับ บี ที สามเนี่ยชุดมันอาจจะแบบเอ้ยแค่หนึ่งและสองและสามไงพี่ไม่ใช่นะครับ ชุดมันออกคือ บี ที หนึ่ง แล้วก็ออกไปวน ที ดี อีกรอบนึงกลับมา อี บี อี บี หนึ่ง อี บี สอง กลับมา บี ที สอง อย่างเงี้ยไป อี บี สาม อี บี สี่ ที ดี ห้า ที ดี หก มันกว่าจะวนมา บี ที สาม มันคือมันไกลมากๆนะคือแบบมันวนอยู่นั่นแหละและอย่าลืมของไทยเนี่ยถ้าถ้าเราเล่ามาทั้งหมดนะถ้าสมมติเอาแค่ บี ที หนึ่ง ออกนะคุณจะต้องเจอหนึ่งเดือนอ่ะ ที ดี สองตัวออกพร้อมกันหนึ่งเดือนอันนี้ อันนี้ออกพร้อมกันอ่ะสองเดือนแล้วไอแล้วก็จะเป็น ซี พี สามเดือน บี ที สอง สี่เดือน อี บี สาม สี่ออกมาห้าเดือน ที ดี ออกหกเดือนคุณรอรอยอนเนี่ยคุณรอกันเจ็ดเดือน ในการออกอันนี้แค่รอยอนพาราดินคุณลองไปดู clan อื่นๆที่มันไม่ใช่รอยอนพาราดินดิที่มันแบบออกน้อยๆอ่ะคุณรอกันเปื่อยเลยนะเว้ยคือภาคเนี้ยข้อเสียมันดันเยอะกว่าข้อดีคือ timing มันไม่ดีด้วยแล้วมันโดนความซวยโดนความอะไรด้วยแล้วเออคือเขาจะออกของน้อยให้แบบกระจายกันทุก clan ได้ทั่วก็จริงแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าไอ้กระจายกันทุก clan ได้ทั่วคนแม่งก็รอกันไม่ไหวนะครับเพราะว่ากว่าจะออกมามันไม่ได้เหมือนญี่ปุ่นออก บี ที ก็คือจบเลยแล้วก็รอออกชุดต่อไปอันนี้ออก บี ซี พี บี ที ซี พี บี ที ซี พี บี ที คือมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยในการที่แบบต้องมานั่ง ซี พี บี ที ซี พี บี ที อย่างเงี้ยตลอดนะครับแล้วออกมาก็เล่นบางอันก็ไม่ได้เติมของเก่าบางอันก็เล่นไม่ได้อะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำทีนี้ณปัจจุบันเนี่ยของภาค V อ่ะ มันจบไปหรือยัง คือต้องบอกว่ามันยังไม่จบนะมันยังมีของภาค V ที่ออกในภาค D ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังออกไม่หมดด้วยซ้ำนะครับนะมันทำให้แบบเออคนก็ยังมีคนเล่นภาค V อยู่แต่น้อยน้อยมากๆเลยเลยคนจะเอาภาคเนี้ยไปทำเป็นพรีเมียมหมายถึงว่าบางตัวนะไปผสมทำเป็นพรีเมียมซะมากกว่าที่จะเล่นเป็นภาค V เพียวๆแล้วก็ความจังลี้จังไรของภาค V อีกอย่างหนึ่งที่พอเราดันขึ้นมาแล้วเราเห็นคืออย่างชุดมาเจตตี้เนี่ย ไม่ออก ออกเป็น promo เออเขามีเหตุผลด้วยนะแอตโตจำเหตุผลได้ด้วยแต่แอตโตไม่เล่าแล้วกันแต่เขาไม่ออกคือเอาจริงๆมาเจตตี้อ่ะถ้าออกมามันจะเป็นชุดที่ขายดีมากถามว่าทำไมขายดี มึงเห็น unit สองตัวนี้ไหม ใช่แค่มี unit สองตัวนี้ deck ก็ขายดีแล้วครับ แค่นั้นเอง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ออกครับ เขาบอกว่า unit reprint เยอะเกินของใหม่น้อย แต่มึงลืมไปหรือเปล่าว่านี่เป็น deck มันเป็น deck ยังไง re ออกมา คนก็ซื้อ เพราะว่ามันเป็นมันแทบจะเป็นแบบ deck ที่พร้อมเล่นเลย แต่เขาไม่ re ชุดอย่างนี้ครับ อืม ชอบไป re อะไรแปลกๆ re ลงแบบเอา ที ดี สองอย่างเงี้ย ไอ ที ดี สี่อย่างเงี้ย ไป re ลงกล่องสี่เก้าเพิ่มของนิดหน่อยทำแต่ว่าของใหม่ของแบบกล่องที่มันควรอยู่ในชุดของมัน ไปขายแยกใบกูละงงไปหมด แล้วก็ความจังนี้จังไรในภาคนี้อย่างหนึ่งที่บอกก็คือ collab ออกมาสาม clan clan เกม Live Action แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้ว ความออกของมันออกมาไม่ว่า ออกไม่ต่อเนื่องอีกต่างหาก ออกมาแล้วก็หายออกเกมอ่าออก Live Action อ่ะ Live Action ยังมีของต่อ มันจะมีอะไรอันนึงไม่รู้อันนึงอ่ะไม่ค่อยมีของต่อเลย แล้วก็มีแค่เกมที่ออกมา ออกจนเก่งออกแบบไม่รู้มึง test deck หรือเปล่าอย่างเงี้ย คือแบบออกจนเวอร์ออกจนเก่งสุดท้ายต้องมานั่ง restrict ตัวเองเรื่อยๆ อย่างเงี้ย คือมันเลยทำให้ผู้เล่นส่วนหนึ่งหายไปจากตรงนั้นด้วยนะ เพราะ deck แม่งเก่งเวอร์ แล้วก็ส่วนใหญ่ไอ้ตัวที่ทำให้เก่งจะเป็น promo คนเขาก็อยากเก่งกันทั้งนั้นอ่ะไปแข่งถูกป่ะพอไปแข่งคนเขาอยากเก่งกลายเป็นว่าอะไรเขาก็ไม่ได้เล่น แล้วก็หลาย ๆ deck หายไปเลย ความเก่งคือญี่ปุ่นแม่งเก่งมากของไทยหายไปเลย อย่าง e deck ของชุดเนี้ยอ่าตัวของ อี บี อี บี อี บี เนี้ยจริง ๆ มันจะเป็นตัวแบกของชุดมันเลย แต่ว่ากลายเป็นว่าแม่งไม่มีคนเล่นเลยนะครับ เป็น อี บี ปิดภาค ถ้าจะไม่ผิดน่าจะน่าจะใกล้ๆชุดแถวๆเนี้ย มันจะมีอันหนึ่งที่มันจะเหมือนเป็นการออกของเพื่อ to build ชุด อี บี สอง เลย มันจะมีแกนอ่าชุดนี้อ่าหลังชุดเนี้ย มันจะอยู่แถวๆเนี้ย หาลูกอ้าวนี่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  อี บี เก้าเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆ อี บี แปด มันออกของใกล้ๆกับชุด อี บี หนึ่ง ไม่ใช่ อี บี สอง อี บี หนึ่ง เลยก็คือ สไปทาจิเมกาโคโลนีเออ คือแม่งออกให้อย่างนี้เลย และตอนนั้นเนี่ยทาจิแม่งควรจะแรงมากๆแองกี้เบิร์ดแม่งควรจะแรงมากๆ กลายเป็นว่าแองกี้เบิร์ดไม่มีคนเล่น เพราะว่าอะไรแร็กนาร็อกเก่งกว่า คือแบบ what the fuck แบบเออแบบมึงอะไรของมึงเนี่ย คือแบบมึงออกมามึงไม่ได้ test deck เหรอ ว่าแบบความสามารถการ์ดมันเก่งขนาดนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือสาม clan ที่ออกมาเป็นสาม clan ใหม่อ่ะ สุดท้ายอ่ะ มันก็เหมือนออกไม่ต่อเนื่อง แล้วก็เก่งแบบเก่งก้าวกระโดดเก่งเทเก่งแบบเก่งชิบหายอย่างเงี้ย มันทำให้ของชุดหลักอ่ะมันสู้ยาก พอมันสู้ยากเสร็จปุ๊บคนก็ไม่ค่อยเล่น และถามว่า ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะหา promo กันได้ไหมล่ะหรือว่าเขาจะยอมควักเงินจ่าย promo ก็ไม่คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่จะซื้อ promo ซะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ต้องเอาไปแข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะซื้อแต่สำหรับแบบต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยหลายๆคนเขาก็ไม่ได้อยากจะซื้อ promo ขนาดนั้นเขาซื้อเป็นกล่องแล้วก็เล่นเท่าที่มีนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่เข้าใจอยู่ได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วว่าเออมันไม่ได้หากันง่ายๆของอย่างนี้มันเลยทำให้บางคนเขาก็ไม่ได้แบบอยากจะหาหรืออยากจะอะไรขนาดนั้นแต่กลับกลายเป็นว่าอันที่เก่งที่สุดณตอนนั้นดันเป็นชุดที่ต้องใช้ promo ชิบหายอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้หลายๆอย่างองค์ประกอบรวม timing ที่แย่นู่นนี่นั่น วิธีการเล่นที่ไม่ดีการออกของที่ช้าหรืออะไรเงี้ยทำให้คนหายหายจากภาคนี้ไปเยอะมากครับเออแล้วคนก็มารอกันตีลงไปปลายเล่นกันแป๊บเดียวถามว่าอย่างเล่นอันใหม่เงี้ยอยากเล่นอันใหม่เก็บอะไรเก็บของเก่ามานิดหน่อยก็พอแล้วก็รอของใหม่จบง่ายดีอะไรอย่างเงี้ยคือคนมันก็จะไปแบบจิ้มกับของใหม่มากกว่าของเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละนะครับประมาณนี้นะสำหรับภาค V ต้องบอกว่าก็ เป็นอีกหนึ่งภาคที่ถามว่าส่วนตัวแอตโตชอบไหมแอตโตชอบบางสายแล้วกันมันก็ดูว่าเล่นง่ายขึ้นจากอะไรคือมันเหมือนแบบเป็นการต่อยอดของเก่าเหมือนการรีของเก่าให้มันดูเอามาเล่นได้และเล่นได้ง่ายขึ้นเทคที่มันควรจะเป็นอย่างหลายๆตัวอย่างโคคิวทัสที่ของเก่าก็ไม่ได้เก่งหาอะไรเลยของใหม่ก็ดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเออให้มันให้มันเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมากกว่าสำหรับแอตโตมองในมุมนั้นมากกว่าประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิป ต่างๆทางช่องเราครับวันนี้จะสั้นนิดนึงเนาะวันนี้ไปละสวัสดีครับ